สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูไก่ตุ๋นสมุนไพรมาฝากทุกคนค่ะ อันดับแรกเราก็มาเตรียมหั่นสมุนไพรไทยกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้รากผักชี5ราก ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ข่าเราก็หั่นเป็นแว่น10แว่นนะคะ ตะไคร้2ต้นทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อน2ท่อนค่ะ ใบมะกรูด5ใบนะคะฉีกให้ใบเล็กลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตุ๋นกันนะคะ ใส่น้ำ1 ลิตรครึ่งลงในภาชนะที่เราจะใช้ตุ๋นค่ะ จากนั้นก็ใส่สมุนไพรที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ รากผักชีตะไคร้ใบมะกรูดข่า แล้วก็ใส่พริกไทยดำเศษ1/4ช้อนชาค่ะพริกไทยดำก็ทุบพอแตกๆนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งถ้วย ซอสปรุงรสเศษ1/4ถ้วย ซีอิ๊วดำ2ช้อนชา เหล้าจีนครึ่งถ้วย และก็น้ำตาลปี๊บ4ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเตานะคะคนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นใส่ไก่ลงในหม้อตุ๋นนะคะใช้สะโพกไก่6ชิ้นและน่องไก่6ชิ้นค่ะหรือว่าจะใช้น่องไก่หรือว่าสะโพกไก่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ใส่เห็ดหอมแห้ง10ดอกค่ะโดยนำเห็ดหอมเนี่ยไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาภาชนะค่ะ ในระหว่างตุ๋นก็ระวังน้ำเดือดล้นออกจากหม้อด้วยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการตุ๋นนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการตุ๋นทั้งหมด50นาทีค่ะเมื่อตุ๋นได้30นาทีนะคะก็ใส่แครอทลงในหม้อตุ๋นค่ะโดยเราใช้แครอทครึ่งหัวนะคะแล้วก็หั่นตามขวางของหัวค่ะ จากนั้นเราจะตุ๋นต่ออีก20นาทีนะคะหรือว่าตุ๋นจนกระทั่งไก่เปื่อยนุ่มตามต้องการค่ะ เราจะใช้ผักลวกเป็นเครื่องเคียงนะคะแล้วก็นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำแล้วก็เติมน้ำมัน1ช้อนโต๊ะลงไปค่ะเพื่อให้ผักเนี่ยมีสีเขียวสวยนะคะแล้วก็เกลือ1ช้อนชาค่ะเพื่อให้ผักมีรสชาติดียิ่งขึ้นนะคะ Rung Tips จะใช้ผักคะน้าแคลไซบีเรียนค่ะถ้าไม่มีก็ใช้ผักกวางตุ้งแทนก็ได้นะคะ พอน้ำเดือดเราก็นำผักลงลวกนะคะก็จะได้ผักสีเขียวสวยแบบนี้ค่ะ ลวกผักเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราก็ใส่ผักลวกไปที่ก้นชามนะคะ แล้วก็ตักไก่แล้วก็เห็ดหอม แครอทนะคะ แล้วก็เติมน้ำตุ๋นไก่ลงไปในชามนะคะ แล้วก็เราก็จะรับประทานกับข้าวสวยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ